สวัสดีมากครับ สายตรงเซียนบอลในคลิปนี้ กระหน่ำมาให้เพื่อนๆทั้งหมดใน หก คู่นะครับ เริ่มกันที่ยูฟ่ายูโรปาลีกครับ เอฟ ซี อูเทรคนะครับเจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับบาเซิลเจอกับแอสตันวิลล่าเซลตาวิโกเจอกับโบโลญญาเซลติก เอฟ ซี เจอกับ เอ เอส โรม่านะครับแล้วก็บรันเจอกับเฟเนบาเช่นะครับปิดท้ายที่ยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกครับเชลบอนเจอกับคริสตัลพาเลซนะฮะแต่ก่อนที่เราจะไปดูวิเคราะห์คู่คลิปนี้มาสรุปคู่ของวันก่อนที่เราไปจ่ายตลาดกันมาหน่อยครับโดยที่ผลประกอบการที่ได้มามีดังนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับมีใครรวยใครเจ็บจากตลาดที่ผ่านมาก็มาพูดคุยและเปลี่ยนกันได้ใต้คลิปนี้เลย ส่วนในคลิปนี้เราจะมาลุยตลาดใหม่ไปพร้อมๆกัน ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็คิกออฟกันได้เลยครับ มาเริ่มกันที่คู่แรกครับอูเทรดนะครับเจอกับทางฝั่งของ Nottingham Forest ครับลงทำการแข่งขันกันในเวลา ยี่สิบห้านาฬิกานะครับที่บ้านของอูเทรดครับประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับ ผลงานในตารางคะแนนในรายการนี้ของทั้งสองทีมถือว่าแตกต่างห่างกันไกลชัดเจนเลยนะห่างไกลมากครับอูเทรดนี่อยู่อันดับที่ สามสิบสอง นะฮะแข่ง ห้า ยังไม่ชนะใครเลยครับให้ตายเถอะเสมอ หนึ่ง แพ้ สี่ ผลต่างประตูได้เสียลบ ห้า มีเพียงแค่คะแนนเดียวครับในขณะที่ฟอเรสต์นี่อยู่อันดับที่ สิบหก นะครับแข่ง ห้า ชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง ครับผลต่างประตูได้เสียบวก สี่ มีอยู่ แปด คะแนนก็แตกต่างห่างกันไกลถึง เจ็ด แต้มครับวัดวากันโดยตรงของ สอง ทีมนี้ยิ่งอันดับนี้ยิ่งห่างกันไกลมากนะครับ ในส่วนของ Head to Head คู่นี้ยังไม่เคยเจอกันมาเลยครับก่อนหน้านี้นะฮะส่วนเกมนัดล่าสุดของอูเทรดเล่นในบ้านทำได้แค่เสมอกับทเวนเต้มาหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับเก็บได้หนึ่งคะแนนในบ้านในถิ่นของตัวเองฮะส่วน Nottingham Forest นัดล่าสุดเละเลยครับบุกไปแพ้กับเอเวอร์ตันมาศูนย์ประตูต่อสามกลับบ้านแบบไม่มีแต้มไม่มีคะแนนนะครับก็ยังไม่น่าพอใจด้วยกันทั้งคู่นะฟอร์มนัดล่าสุดของทั้งสองทีมนี้ก่อนที่จะได้มาเจอกันโดยตรงในเกมนี้นะครับ ในส่วนของ line up อูเทรดน่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับคะแนนเรทเยอะที่สุดนี่ก็เป็นกองหลังอย่างฮวนนะครับได้เรทมาที่ เจ็ดจุดหนึ่งแปด ครับฟอร์มถือว่าดีที่สุดในทีมในช่วงเวลานี้นะในขณะที่ทางฝั่งของ Nottingham Forest มาในระบบเดียวกันเลยครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับคาริมเวนโดครับห้านัดหลังยิงได้หนึ่งประตูนะครับสองนัดก่อนหน้านี้นี่ลงเป็นตัวสำรองนะต้องมาดูว่านัดนี้ได้ลงเป็นตัวจริงจะสามารถยิงประตูผลิตสกอร์ให้กับ Nottingham Forest ได้หรือเปล่านะครับหน้าเป้าของ Nottingham Forest ฮะ ตลาดมองมาที่คู่นี้ยกให้ Nottingham Forest เป็นทีมต่อกดราคามาที่ครึ่งครบลูกนะครับให้ราคานี้ก็โน้มไปที่ทีมต่อครับเชื่อว่า Nottingham Forest มีโอกาสชนะได้ในเกมนัดนี้มีโอกาสชนะขาดได้ด้วยซ้ำไปนะแม้ว่าบุกมาในฐานะทีมเยือนก็ตามนะครับจัดนัวทีมต่อไปฮะส่วนราคาสูงต่ำตลาดกดมาที่สองลูกครึ่งคิดว่าสามประตูมีโอกาสมาถึงมาไหวดันไปที่ราคาสูงก็น่าจะเป็นอะไรที่ safe zone อยู่ไม่น้อยนะครับนัวราคาสูงฮะ สายตรงเซียนบอลมองมาที่คู่นี้ Nottingham Forest ชื่อชั้นราคาภาษีก็ดูดีกว่านะแม้ว่าผลงานจะไม่ค่อยน่ารักนะครับในพรีเมียร์ลีกฮะแต่มาเจอกับทางฝั่งของอูเทรดนะคนละลีกคนละระดับกันเลยนะครับฟันธงครับ Nottingham Forest บุกมาชนะได้ด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งจัดกับราคาที่ตลาดให้มาก็โนไปที่ทีมต่ออย่าง Nottingham Forest นะครับมองว่าชนะขาดได้ด้วยซ้ำไปในเกมนัดนี้ฮะจัดกระหน่ำไปที่ทีมต่อก็ไม่มีอะไรเสียหายครับ คู่ต่อมาบาเซิลครับเจอกับแอสตันวิลล่าลงทำการแข่งขันกันในเวลาตีสามนะครับที่บ้านของบาเซิลครับประเทศสวิตเซอร์แลนด์ฮะ ผลงานในตารางคะแนนของ สอง ทีมนี้ในฟุตบอลรายการยูโรปาลีกนี้ก็ถือว่าแตกต่างห่างกันไกลโคตรนะครับทางฝั่งของบาเซิลนี่อยู่อันดับที่ ยี่สิบสี่ ฮะแข่ง ห้า ชนะ สอง ไม่เสมอใครแพ้ สาม ผลต่างประตูได้เสียเป็นศูนย์นะครับมีอยู่ หก คะแนนฮะในขณะที่แอสตันวิลล่าอยู่ส่วนบนเลยนะครับอันดับที่ สาม ครับแข่ง ห้า ชนะ สี่ ไม่เสมอใครแพ้ หนึ่ง ผลต่างประตูได้เสียบวกห้ามีอยู่ สิบสอง คะแนนนะครับก็แตกต่างห่างกันถึง หก แต้มครับครึ่งๆเลยนะความแตกต่างของคะแนนของ สอง ทีมนี้วัดวากันโดยตรงเนี่ยนะครับ Head to Head คู่นี้ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนเลยครับนี่จะเป็นครั้งแรกที่หมุนมาปะกันโดยตรงนะครับนัดล่าสุดบาเซิลทำได้ดีครับบุกไปชนะมา สอง ประตูต่อหนึ่งเก็บ สาม แต้มกลับบ้านได้เป็นผลสำเร็จครับผลงานถือว่าใช้ได้นะครับในขณะที่แอสตันวิลล่านัดล่าสุดถือว่าหล่อเลยฮะเล่นในบ้านในถิ่นชนะบิ๊กเนมอย่างอาร์เซนอลมาได้ สอง ประตูต่อหนึ่งครับเก็บ สาม แต้มเต็ม สาม แต้มใหญ่มาได้สำเร็จนะครับในเกมนัดล่าสุดของพวกเขาฮะกำลังใจนี่เบิ่มๆอย่างแน่นอนนะครับชนะอาร์เซนอลเนี่ยนะฮะ ในส่วนของ line up บาเซิลจะมาในระบบ สี่ สี่ สอง ครับชากิรีนะครับหัวหอกตัวความหวังให้กับทางฝั่งของบาเซิลครับแฟนๆพรีเมียร์ลีกน่าจะคุ้นเคยรู้จักกันเป็นอย่างดีนะในขณะที่แอสตันวิลล่าน่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับโดนเชียวมาเล่น ห้า นัดหลังยิงได้ สาม ประตูมี หนึ่ง แอสซิสต์ผลงานส่วนตัวถือว่าหล่อเลยครับนัดนี้ได้ลงเป็นห่วงตัวเป้าให้กับแอสตันวิลล่านะต้องมาดูว่าจะสามารถสร้างอันตรายในแผงแนวรับของบาเซิลได้มากน้อยขนาดไหนนะครับกองหน้าของแอสตันวิลล่าฮะ ตลาดมองมาที่คู่นี้ยกให้แอสตันวิลล่าเป็นทีมต่อกดราคามาที่ครึ่งครบลูกให้มาราคานี้นัวทีมต่อครับเชื่อว่าแอสตันวิลล่าบุกมาชนะได้ฮะส่วนราคาสูงต่ำตลาดกดมาที่สามลูกถ้วนคิดว่ามาไหวนัวไปที่ราคาสูงครับมองว่าคู่นี้ยิงประตูได้ทั้งคู่แล้วก็ไม่น่าจะต่ำกว่าสามประตูครับเน้นนัวราคาสูงนี่แหละฮะสายตรงเซบอลมองมาที่คู่นี้ชื่อชั้นราคาภาษีแอสตันวิลล่ายังคุ้นหูคุ้นชื่อกันมากกว่าอยู่ดีนะครับดูทรงแล้วน่าจะได้คมได้แม้ว่ามาในฐานะทีมเยือนก็ตามนะครับฟันธงครับแอสตันวิลล่าชนะไปได้ด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งจัดกับราคาที่ตลาดให้มาสำหรับคู่นี้นัวไปที่ราคาสูงน่าจะ safe zone ปลอดภัยที่สุดเชื่อว่าสามประตูอย่างต่ำมาถึงมาได้อยู่แล้วนะครับฟอร์มในลีกก็โหดเหลือเกินแอสตันวิลล่านัดนี้ก็ไม่น่าจะทำให้ผิดหวังนะครับกระหน่ำนัวไปที่ราคาสูงครับเชื่อว่ายิงประตูใส่กันเยอะครับคู่ต่อมาเซลตาวิโก้เจอกับโบโลญญาครับลงทำการแข่งขันกันในเวลาตีสามนะครับที่บ้านของทางฝั่งเซลตาครับประเทศสเปนนะครับ ผลงานในรายการนี้สองทีมนี้คะแนนห่างกันไม่ไกลครับแม้ว่าอันดับจะมีระยะห่างให้เห็นก็ตามนะครับ เซลตาวิโก้นี่อยู่อันดับที่สิบนะแข่งห้าชนะสามไม่เสมอใครแพ้สองผลต่างประตูได้เสียบวกสี่มีอยู่เก้าคะแนนส่วนโบโลญญานี่อยู่อันดับที่สิบแปดนะครับแข่งห้าชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งครับผลต่างประตูได้เสียบวกสามมีอยู่แปดคะแนนอย่างที่บอกไปฮะอันดับห่างกันชัดเจนนะแต่ว่าคะแนนเนี่ยต่างกันเพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้นเองนะครับถือว่าได้ลุ้นได้เสียวด้วยกันทั้งคู่ละฮะหมุนมาเจอกันโดยตรงในเกมนัดนี้ ในส่วนของ Head to Head นี่จะเป็นครั้งแรกที่คู่นี้ได้มาเจอกันโดยตรงครับแล้วก็นัดล่าสุดของเซลตาบิโก้ผลงานหล่อมากฮะชนะเรอัลมาดริดเลยนะสองประตูต่อศูนย์บุกไปเหยียบถึงที่เลยที่บ้านของเรอัลมาดริดนะครับมาดริดโดนใบแดงไปสองใบฮะสุดท้ายแตกกันที่ตุยคาบ้านเซลตาบิโก้ได้สามคะแนนใหญ่เหลือเกินครับนัดล่าสุดของพวกเขา ส่วนฟอร์มนัดล่าสุดของโบโลญญาอันนี้ไม่ดีครับบุกไปเสมอมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งลาเซโอมีใบแดงด้วยนะแต่ว่าโบโลญญาก็ทำได้แค่เสมอครับเก็บกลับบ้านออกมาได้เพียงแค่คะแนนเดียวครับนัดล่าสุดของพวกเขา ในส่วนของ line up นัดนี้ทางฝั่งของเซลต้าน่าจะมาในระบบ สาม สี่ สาม นะครับแนวรุกก็ถือว่าไม่ขี้เรนะพอที่จะได้ลุ้นได้เสียวอยู่นะครับในขณะที่โบโลญญาในเกมนัดนี้น่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับหน้าเป้าอย่างดาลิงกานี่ผลงานส่วนตัวก็ไม่ค่อยหล่อเท่าไหร่นะห้านัดหลังยิงได้แค่ประตูเดียวนะครับต้องมาดูว่านัดนี้จะบวกสกอร์เพิ่มให้กับตัวเองแล้วก็สโมสรโบโลญญาได้หรือเปล่านะครับหน้าเป้าของพวกเขาฮะ ตลาดมองมาที่คู่นี้ยกให้เซลต้าบิโก้เป็นทีมต่อกดราคามาที่ปปเสมอกับครึ่งให้มาแบบนี้นมที่ทีมรองก็ไม่น่าเกลียดครับโบโลญญาน่าจะไม่แพ้ในเกมนัดนี้นะครับมีแต้มมีคะแนนกลับบ้านไปฮะเพราะฉะนั้นก็จัดดวลทีมรองไปซื้อพื้นที่ปลอดภัยที่กว้างมากกว่าส่วนราคาสูงต่ำตลาดกดมาที่สองลูกควบสองลูกครึ่งคิดว่าไม่น่าเกินสองประตูครับดึงไปที่ราคาต่ำละกันฮะสองทีมนี้เกมรับยังถือว่าพอไหวพอได้ด้วยกันทั้งคู่ทั้งสองทีมครับใกล้เคียงกันฮะ สายตรงเซียนบอลมองมาที่คู่นี้ชื่อชั้นราคาภาษีแตกต่างห่างกันไม่ไกลครับน่าจะสู้กันแบบได้ลุ้นได้เสียวด้วยกันทั้งสองทีมนะเพราะฉะนั้นก็ฟันธงครับคู่นี้จบลงด้วยการที่เสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับจัดกับราคาที่ตลาดให้มาเน้นนัวที่ทีมรองอย่างโบโลญญาเลยน่าสนใจขอแค่เสมอก็ได้กรี๊ดได้เฮแล้วซึ่งมองว่าพวกเขาไม่แพ้นะครับเพราะฉะนั้นก็กระหน่ำหนักนัวไปที่ทีมรองอย่างโบโลญญาน่าได้กรี๊ดได้เฮมากที่สุดครับ คู่ต่อมาเซลติกเจอกับทางฝั่งของโรม่านะครับลงทำการแข่งขันกันในเวลาตีสามครับที่ประเทศสกอตแลนด์นะครับบ้านของทางฝั่งเซลติกครับตลาดมองมาที่คู่นี้ยกให้โรม่าเป็นทีมต่อกดราคามาที่ปปเสมอครึ่งให้มาราคานี้ขอให้เครดิตเจ้าภาพเจ้าบ้านครับกระหน่ำนัวไปที่ทีมรองอย่างเซลติกก็มีโอกาสได้กรีดได้เฮไม่น้อยครับในหนักทีมรองฮะส่วนราคาสูงต่ำตลาดกดมาที่สองลูกครึ่งเชื่อว่าสามประตู มีโอกาสมาถึงมาไหวดึงไปที่ราคาสูงก็น่าจะปลอดภัยครับเน้นนัวราคาสูงฮะคู่นี้สายตรงเซียนบอลมองมาที่คู่นี้ชื่อชั้นราคาภาษีอาจจะใกล้เคียงกันพอสมควรนะนั่นนี้เซลติกได้เปรียบในการเล่นในถิ่นในที่ครับก็ฟันธงไปเลยครับเซลติกสามารถชนะไปได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งจัดกับราคาที่ตลาดให้มาโนไปที่ทีมรองอย่างเซลติก เอฟ ซี น่าสนใจนะครับได้เปรียบในการเล่นในบ้านของตัวพวกเขาเองด้วยนะคิดว่ายังไงไม่น่าแพ้ครับแค่เสมอก็ได้เฮแล้วเพราะฉะนั้นพื้นที่ปลอดภัยกว้างขนาดนี้จัดนัวทีมรองไปครับเซลติกมีโอกาสได้กรีดได้เฮฮะ คู่ต่อมายังอยู่ด้วยกันที่ยูโรปาลีกนะครับบรานฮะเจอกับทางฝั่งของเฟเนบาเช่นะครับคู่นี้ลงทำการแข่งขันกันในเวลาตีสามครับที่ประเทศนอร์เวย์นะครับบ้านของทางฝั่งบรานนั่นเองฮะ ตลาดมองมาที่คู่นี้ยกให้เฟเนบาเช่เป็นทีมต่อกดราคามาที่ปปเสมอก็ครึ่งนี่ก็จัดนัวทีมรองอย่างบรานครับเหมือนคู่ก่อนหน้านี้เลยฮะให้เครดิตของการเป็นเจ้าภาพเจ้าถิ่นกระหน่ำหนักนัวไปที่รองบรานครับส่วนราคาสูงต่ำตลาดกดมาที่สองลูกครึ่งกับสามมองว่าคู่นี้ยิงรวมกันไม่น่าถึงสามประตูครับดึงไปที่ราคาต่ำน่าจะ safe zone ปลอดภัยมากกว่าฮะไม่น่าจะมีประตูเยอะด้วยกันทั้งสองทีมครับหนักไปที่ราคาต่ำฮะ สายตรงเซียนบอลมองมาที่คู่นี้เฟเนบาเช่ชื่อชั้นราคาภาษีหล่อกว่าก็จริงครับแต่นัดนี้บุกไปเยือนบรานเชื่อว่าไม่ง่ายครับน่าจะสู้กันได้แบบได้ลุ้นได้เสียวฮะแต้มมันก็เท่ากันนะในอ่าฟุตบอลรายการยูโรปาลีกเนี่ยนะครับอันดับชิดกันเลยฮะอันดับที่สิบเก้านะในส่วนของบรานแล้วก็เฟเนบาเช่นี่อยู่อันดับที่ยี่สิบนี่แหละนะครับชิดติดกันเลยฮะฟันธงว่าจบลงด้วยการที่เสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วกันนะจัดกับราคาที่ตลาดให้มาก็นัวไปที่ทีมรองอย่างบรันนะครับให้ราคาภาษีของการเล่นในบ้านในถิ่นครับแค่เสมอก็ได้กรีดได้เฮแล้วซึ่งพื้นที่ปลอดภัยกว้างขนาดนี้จัดนัวทีมรองไปก็น่าจะ safe zone ปลอดภัยที่สุดครับ ปิดงบจบงานกันด้วยคู่สุดท้ายย้ายมาดูฟุตบอลรายการยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกกันบ้างครับเชลบอนเจอกับคริสตัลพาเลซนะฮะคู่นี้ลงทำการแข่งขันกันในเวลาตีสามนะและแข่งและเหงื่อกันที่ประเทศไอร์แลนด์นะครับบ้านของเชลบอนฮะ ตลาดมองมาที่คู่นี้ยกให้คริสตัลพาเลซเป็นทีมต่อกดราคามาสองลูกท้วนเลยถือว่าให้ราคามาอย่างโหดอย่างตึงครับให้มาแบบนี้นวลเจ้าบ้านอย่างเชลบอนน่าสนใจมากกว่าแม้ว่าชื่อชั้นราคาภาษีจะเป็นรองแต่ต่อให้แพ้แต่ถ้าไม่ห่างเกินสองลูกก็ยังไม่เสียหายเลยพื้นที่ปลอดภัยกว้างขนาดนี้จัดนวลทีมรองเชลบอนได้ครับส่วนราคาสูงต่ำตลาดกดมาที่สามลูกควบสามลูกครึ่งคิดว่ายิงรวมกันไม่น่าเกินสามประตูครับดึงมาที่ราคาต่ำละกันฮะ สายตรงเซียนบอลมองมาที่คู่นี้ฟอร์มไม่ค่อยดีด้วยกันทั้งคู่เลยในลีกของตัวเองนะครับหมุนมาเจอกันในครั้งนี้แน่นอนว่าชื่อชั้นราคาภาษีพาเลตมีเยอะกว่าแต่ว่าเชลบอนได้เปรียบในการเล่นในบ้านครับก็มีโอกาสสร้างความลำบากใจให้กับผู้มาเยือนอย่างคริสตัลพาเลซได้อยู่นะแต่สุดท้ายก็เชื่อว่าต้านไม่ไหวเอาไม่ได้ครับฟันธงคู่นี้ไปเลยละกันฮะคริสตัลพาเลซบุกมาชนะไปได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งจัดกับราคาที่ตลาดให้มาเลยมองว่านัวไปที่ทีมรองอย่างเชลบอนเลยน่าสนใจมากกว่านะครับต่อให้เสมอก็ยังได้กรี๊ดได้เฮอยู่ดีต่อให้แพ้แต่ถ้าไม่ขาดเกินสองประตูก็ยังไม่เสียหายเลยนะครับเพราะฉะนั้นพื้นที่ปลอดภัยกว้างมากฮะจัดนัวทีมรองไปครับมีโอกาสได้กรี๊ดได้เฮครับ สายตรงเซียนบอลมองมาจากมุมบนต่อนอตติงแฮมฟอเรสต์ราคาสูงระหว่างบาเซิลเจอกับแอสตันวิลล่ารองโบโลญญารองเซลติก เอฟ ซี รองบรานและรองเชลบอนอร่อยใครต้องการข้อมูลในช่วงเวลาที่ตลาดมันนิ่งมากกว่านี้นะครับก็ไปเพิ่มเติมเสริมข้อมูลกันได้ครับในชุมชนสายตรงเซียนบอลนะฮะสถิติตัวเลขโกหกใครไม่ได้และนี่คือข้อมูลที่บอกไปในสไตล์เราสายตรงเซียนบอล